ขอทางนิดนึงนะครับ
ผู้สูงอายุคือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ
ครับที่ไม่มีโทรศัพท์หรือว่าสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับ
ไม่มีโทรศัพท์ค่ะใช่ค่ะเป็นกลุ่ม
แล้วก็เป็นผู้สูงอายุ
เป็นผู้สูงอายุนะคะที่
ที่มี โรคประจำตัวหรือป่วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นการบริการขอ
เป็นกลุ่มพิเศษค่ะ
งทางธนาคารใช่ไหมครับ
กลุ่มพิเศษเนี่ยเราก็ ค่ะ เราก็จะบริการให้ก่อนค่ะ
ครับ
สำหรับคนป่วยคนติดเตียงเราก็จะไว้อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องลงพื้นที่ไปหาไปพบแต่กลุ่มนี้ขอให้กลุ่มคุณตาคุณยายไม่มีสมาร์ทโฟนเสร็จสิ้นก่อนตรงนี้นะคะ
ครับเป็นแล้วร้านค้าอะไรอย่างนี้เหรอครับ
ร้านค้าก็มาค่ะ ร้านค้าวันนี้เรามาก็มาเปิดบัญชีให้ แล้วก็สมัครถุงเงินเราชนะเพื่อที่จะรองรับกลุ่มคุณตาคุณยายไปใช้ซื้อของที่เขานะคะ
ครับ ครับเป็นการบริการของทางสาขาอะไรครับ
แล้วก็ เป็นการบริการของธนาคารกรุงไทยเองค่ะ
ของกรุงไทยเลย
ซึ่งจะออกมาบริการประชาชน ซึ่งเรียกว่า One Stop Service นะคะซึ่งให้
ครับ ทั่วจังหวัดเลยไหมครับหรือว่าทั่วจังหวัดเลยนะครับ
ทั่วจังหวัดค่ะทั่วประเทศเลยค่ะ มี
อยากฝากอะไรถึงประชาชนที่เขาแห่ไปธนาคารหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
อ๋อ อยากจะฝากถึงเนาะคุณป้าคุณตาคุณยายนะคะ
ครับ
ที่ลงทะเบียนน่ะไม่ต้องไปรีบ เพราะว่าตอนนี้เราก็มีธนาคารของรัฐมาช่วย2ธนาคารก็ธกส.กับออมสินนะคะ
ครับ
ถ้าอย่างไงแล้วเนี่ยจะบริการให้ทั่วถึงค่ะ ตอนนี้เราก็ใช้แบบ ไอแผนที่จะต้องลงถึงตัวของคุณตาคุณยายทุกตำบลเลยค่ะ วันนี้เริ่มแล้วค่ะ
แล้วประชาชนที่สแกนไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ซึ่งเรา ยืนยันตัวตนวันนี้พี่ก็มาบริการให้ด้วยเป็นเบื้องต้นนะคะ
ครับ
ซึ่งสแกนตัวตนเนี่ยกลุ่มนี้เขาได้รับสิทธิ์แล้ว แต่เขาต้องมายืนยันตัวตนเพื่อเข้าไปใช้ในกระเป๋าตังค์นะคะ
ครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็บริการวันนี้ก็มารับบริการให้ด้วยนะคะ
วันนี้บริการประชาชนกี่โมงถึงกี่โมงครับ
วันนี้ก็เริ่มอันนี้ 8:30 นนะ เวลาไม่ระบุจนจบจนหมดทุกคนกลับบ้านได้คนที่มาค่ะ
ครับ
สูงสุดที่ออกไปรับได้ประมาณกี่คนครับ
1,000 คนค่ะ
1,000 คน ตอนนี้อยู่กับคุณอะไรเอ่ย
พนิตาค่ะ
พระ
พนิตาศิริวัฒน์เป็นผู้จัดการ CIM สำนักงานเขตนครราชสีมา1ค่ะจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ครับผม
ต้องขออนุญาตนะคะ
ครับผม ครับ
ต้องมีรูปหัวใจหรือเครื่องหมายแสดงว่าผ่านการสแกนอุณหภูมิแล้วนะครับ ถ้ามีแต่บัตรคิวแต่ไม่ผ่านการสแกนก็ยังไม่ได้รับสิทธิ์ที่จะเข้ารับบริการนะครับเชิญนะครับคนที่ได้รับบัตรคิวแล้ว แต่ยังขาดขั้นตอนในเรื่องของการสแกน
ท่านพิพัฒน์ทักษิณนะครับ ปลัด อำเภอสูงเนินฝ่ายความมั่นคงนะครับทำความเข้าใจกับ
เชิญทางนี้นะครับ จะมีเจ้าที่อสมคอยสแกนนะครับมีแต่บัตรคิวแต่ไม่ได้สแกนก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเชิญครับเชิญ
พี่น้องประชาชนชาวอำเภอสูงเนินที่มา รอใช้บริการธนาคารกรุงไทยนะครับ
สมาร์ทโฟนใช่ไหมคะ มีคนที่เป็นประเภทร้านค้าไหมคะ ร้านค้าแยกออกมาเลยค่ะ มีคนที่เป็นประเภท ไม่ได้มี มายืนยันตัวตนไหมคะ มาแค่ยืนยันตัวตนนะ แปลว่าแถวแรกคุณยาย นะเป็นประเภทไม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนั่งรอเจ้าหน้าที่ก่อน เก้าอี้มานั่งให้เต็มเลยค่ะ มานั่งให้เต็มด้านหน้าเลย ขยับขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะจะเพื่อนเรา
นี้นะสิ่งที่จะต้องเตรียมคือบัตรประชาชนตัวจริงนะคะเอาออกมาเลยนะคะอันที่สองก็คือเบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองไม่มีสามารถเอาของลูกของหลานของคนที่เรารู้จักสนิทก็ได้เพราะว่าข้อมูลนี้เราจำเป็นต้องคีย์ลงไปในระบบนะคะเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงเบอร์โทรศัพท์นะคะค่ะ
เนาะ
เครื่องหมายรูปหัวใจก็ผ่านการสแกนครับโดยเจ้าที่อสม
ยายอยู่บ้านไหนยาย ปอแปนใต้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
เต็นท์ประดับสีขาวๆเนี่ย
86วันนี้เราจะมาทำร้านค้าหรือประชาชนเนี่ย
นะครับมีความสุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะครับ
เราชนะ เขาเป็นร้านค้าหรือว่ายายจะชนะไหมวันนี้
ถ้าไม่เกิน 30.5 เราก็อยู่ในกลุ่มที่
<laughs> ครับดูพี่น้องประชาชนชาวสูงเนินนะครับ
โครงการนี้ได้ถ้าเกิน 30.5 นะครับ
มาลงทะเบียนร้านค้าแล้วก็
เราก็ต้องแยกให้หมอไปดูแลพิเศษ
ประชาชนนะครับที่มาใช้บริการเราชนะนะครับร้านค้าก็
กลุ่มเสี่ยงที่เป็นโควิดหรือเปล่านะครับ
ลงคนละครึ่งนะครับนะ
ฮะ
เนี่ย
หมด
วันนี้ได้คิวยังได้คิวยัง
เดี๋ยว เอามาให้นะยืนรอที่นี่ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้คิวนะครับ 500 ขึ้นไปครับตอนนี้เราคงอยู่ที่ 500คุณ
308 จะได้บันไดเนาะเนี่ย 308 เนี่ย
จัดไปหมดแล้วครับเต็มแล้ว 500 นะครับ
ทีนี้ 90 กว่าแล้วคุณยายนะครับเดี๋ยวเราไป
50ถึง 502 รอนิดนึงนะครับ
ดูประชาชนนะครับมาใช้บริการเราชนะครับ
รอที่บริเวณร้านค้าก็ได้
ช่องอมรินทร์มาแล้วนะครับตอนนี้
ป้ายที่วางเลย
สวัสดีครับตาอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย อายุจักปีแล้ว จักปีแล้วปีเนี่ย18 ปีโอ้แน่นอน84วันนี้ได้คิวเท่าไหร่เนี่ย221ครับโครงการเราชนะนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับดูบรรยากาศนะครับก็เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับตอนนี้คนก็เริ่มเยอะนะครับ เท่าไหร่นะคิวเท่าไหร่2 3 4ใส่หน้ากากด้วยใส่หน้ากากด้วย ครับ เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ มาดูบรรยากาศพี่น้องชาวสูงเนินนะครับก็ มารอรับบริการ ไม่ได้ลงทะเบียนเขาเนี่ย
ลงไม่เป็น
ลงไม่เป็น โอ้นี่ขนาดอยู่ในอำเภอแล้วเนี่ยลงไม่เป็นเนี่ย
เล่นโทรศัพท์ยังไม่เป็นเลยอีเหมียว
<laughs> เดี๋ยวได้คิวเท่าไรได้คิวเท่าไรน้องออนได้คิวเท่าไร
110 219มั้ง
เรามาลงร้านค้าหรือว่าเราลงเราชนะประชาชนนะ
ชนะไม่มีร้าน
เราชนะเนาะ
ที่ยังไม่
ค้า
เดี๋ยวจะออนชนะเนาะรอ200กว่า
สแกนนะครับ วัดไข้ก่อนนะครับเสนอไปที่อสมให้ดูแลทุกท่านอยู่นะครับ
โอ้เยอะคิวเยอะมากครับ
ไอ้เครื่องหมายนะครับหัวใจนะครับสีแดงสีเขียวอะไรอย่าไปติดเองนะครับต้องให้เจ้าที่ติดให้นะครับ
ปัญหาส่วนใหญ่นะครับผู้สูงอายุไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ทางธนาคารกรุงไทยก็มาใช้บริการนะครับ
ต้องผ่านกระบวนการคัดกรองก่อนนะครับในเรื่องของโควิด
ตอนนี้ก็มี
-19 นะครับ
อมรินทร์ทีวีนะครับมาทำข่าวนะครับ
ให้ความสำคัญนิดนึงนะครับนะ วันนี้ใครไม่เอาแมสมายกมือครับ มีไหม ไม่เอาแมสมาเดี๋ยวเจ้าที่มีบริการนะครับมีบริการมีไหมครับ
ได้คิวที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
มารับที่ผมเองที่แผนกประชาสัมพันธ์ได้เลยครับ
คิวเท่าไหร่ คิวที่10โอ้ได้เร็วหน่อยเนาะปีนี้เท่าไหร่แล้ว
ต้องสวมแมสด้วยนะครับรับบริการวันนี้นะครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย16หรือ17
70 กว่า
77กว่าเนาะโอ้คุณยายอยู่บ้านไหนยายอยู่บ้านไหน อยู่บ้านเราเนาะ ครับ34อยู่นู่นครับไม่เดินอยู่นะครับ 34
อ๋อเงิน100 บาทดูหมายเลขไปซื้อลอตเตอรี่ดิ
ได้คิวเท่าไหร่ครับคิวที่ 9มาจากโมงคิวที่9 เนี่ย
100 บาทยังไม่ซื้ออีกเนาะ สุดยอดสุดยอด พี่น้องนะครับที่ยังไม่ได้รับบัตรคิวนะครับ
ตี 5 ปาดมาตี5 เลย
ที่มาแล้วยังไม่ได้รับบัตรคิวที่จะขอรับบริการจากภาครัฐนะครับ
คิวเท่าไหร่พี่คิวที่ 8 นี่มาตั้งตี4
ลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับ
ตี4 โอ้ แน่นอน
เราชนะนะครับเราชนะนะครับมาด้านหน้าได้เลยนะครับ
อันนี้มาตี 3 อยู่บ้านไหนกันเนี่ยอยู่บ้านไหน บ้านทะเล
มารวมกลุ่มกันอยู่บริเวณด้าน หน้าพระพิธีสีขาวเนี่ยเต็นท์สีขาวเนี่ย
คิวที่ 4มาตี 3อายุเท่าไหร่แล้วเจ้าอ่ะ
นะครับ จะได้รู้ว่ายังขาดอีกกี่คนนะครับ
โอ้18 19 โอ้
ตอนนี้ที่ยืนอยู่ประธานต้องผ่าน
79 79ครับบ้านทะเลครับ เป็นกำลังใจครับมีนายกด้วยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนินนะครับมาให้กำลังใจลูกบ้านมาให้กำลังใจลูกบ้าน อันนี้18 19อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
คนที่ยังไม่มีบัตรคิวนะครับมายืนรอที่
อายุเท่าไหร่
หน้าพลังนะครับหน้าพลังเนาะจะได้ง่ายในการแจกจ่ายนะครับ
โอ้ 18 กว่าเนาะ เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจครับ ท่านนายกครับมาทำไมครับวันนี้ มาดูแลชาวบ้าน ท่านเชิดชายจงลางกลางอ๋อเอาเต็นท์มาให้บริการด้วย วันนี้ประชาชนมากนะครับไม่รู้ว่าการบริการจะถึงตอนไหนครับตอนนี้การคัดกรองของอำเภอสูงเนินก็เข้มงวดนะครับ มีเจ้าหน้าที่มาคัดกรอง อันนี้ลูกจ้างใช่ไหมกรมการปกครองเนาะ เรามีหน้าที่อะไรลูก มาคัดกรอง สแกนนะครับ คนไหน37กลับบ้านไปก่อนนะครับรอปีหน้าไม่ใช่ <laughs> ไปออมสินธกสได้นะครับ ส่วนมากปัญหาของผู้สูงอายุก็ ในการขาดสมาร์ทโฟนนะครับการเข้าใจ
อยู่ถึง
ปอนิ่มครับการจัดระเบียบข้างในเนี่ยเราเข้าไปกี่คนครับ
จะเข้าให้เต็มพื้นที่
ทำไมเอาไปแค่ 20
ครับ
ค่ะ
นะวันนี้เอาไปแค่ 20
เราเว้นระยะห่างด้วยนะครับเนาะ
ไม่
ไปรอลำดับ
ทีละ 20รอลำดับ
รอเข้าไปหนังในใช่ไหม
คือ
ไม่ให้
20แรกคือนั่งเก้าอี้
ผมก็ยี่นี่ใช่ไหม
เก้าอี้ข้างในค่ะ
ในหอประชุมเลยออกเข้าไปข้างในเลยเดี๋ยวจะมีเจ้าจัดที่ไปคอยจัดให้เด็ก เนาะ
อันนี้เจ้าหน้าที่กรุงไทยค่ะ
เดี๋ยวไอ้นี่
เจ้าหน้าที่กรุงไทยเดินเหมือนไม่ค่อยมีแรงเลยเจ้าหน้าที่
1 ถึง 20 แล้วก็ไล่เข้าไปเลยนะ
ไม่ ตอนนี้ปล่อยคิวเลยครับท่านปอครับปอ
สำหรับคนที่มีบัตรคิวในมือนะครับลำดับที่1 ถึง 20นะครับขอให้ท่านไปพบเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็เข้าสู่หอประชุมรอรับบริการจากธนาคารกรุงไทยนะครับ
ตอนนี้ปล่
1 ถึง 20นะครับรอบแรก
อยคิวไปเท่าไหร่แล้วครับปล่อยคิวเท่าไหร่แล้ว
1 ถึง 20 เอาดูใน
เพื่อเข้าหอประชุม
ตอนนี้รับคิวไปเท่าไหร่แล้วประมาณกี่ร้อยแล้ว
มือว่าตัวเองอยู่ในคิวที่เท่าไหร่นะครับ ดูในมือดูในมือ
เกิน 500ยัง
นะครับ ลำดับคิวนะครับ 1
น่าจะเกือบแล้ว
เกินแล้วเนาะ
ถึง 20
พอเก้าอี้อำเภอ300ไปเอาเพิ่มแล้ว
เอ๊ะทำไงคน
ไม่พอแล้วเนาะ ครับ
เอาดูบัตรคิวครับบัตรคิว นะครับแล้วถือไว้ดีๆนะครับอย่าให้หายนะครับทุกอย่างเป็นไปตามคิวนะครับวันนี้คุณจะได้รับสิทธิ์ในการบริการจากเจ้าที่ธนาคารกรุงไทยทุกอย่างเป็นไปตามคิวนะครับ นะครับ ที่มีร่มเงานะครับจะได้ไม่ร้อนนะครับ
ครับท่านประวัติ
เก้าอี้ก็มาบริการบางส่วนนะครับ
พิพัฒน์ทักษิณนะครับปลัด อำเภอสูงเนินนะครับทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับที่มารอการใช้บริการนะครับโครงการเราชนะนะครับ
รับคิวแล้วนะครับรับคิวแล้วนะครับถือคิวไว้ดีๆนะครับแล้วก็ดูคิวตนเองนะครับ
ธนาคารกรุงไทยมาให้บริการกับ
ผมจะเรียกเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับในการรับบริการจากเจ้าที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ
ชาวอำเภอสูงเนินนะครับที่ 13 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับบริเวณ
นะ
หอประชุมอำเภอสูงเนินนะครับท่านพิพัฒน์ทักษิณนะครับ
ครับ รับคิวแล้วครับพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับอยู่ด้านข้าง
ปลัด อำเภอสูงเนินนะครับ
ที่ว่าการอำเภอก็ได้หรือที่จะสามารถประชาสัมพันธ์ถึงนะครับก็อย่าไปไกลนะครับก็ขออยู่ในบริเวณที่ว่าการอำเภอนะครับ พี่น้องนะครับ รับบัตรคิวก่อนนะครับถึงจะแยกย้ายนะครับ ทุกคนที่มีคิวจะได้รับการดูแลตามคิวนะครับถ้าไม่มีคิวจะมาลัดคิวโน่นนี่นั่นไม่ได้นะครับทุกอย่างต้องเป็นไปตามคิวที่ได้รับการแจกไปนะครับ เจ้าที่จะดูเฉพาะเรื่องของบัตรคิวนะครับมาก่อนได้ก่อนมาหลังได้
ที่อยู่ในนี้ 20 คนร้อยแล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตไป จัดเงินตัวพยา
ที่นั่งรถเข็นคนที่ไม่ค่อยสบายไม่แข็งแรงแต่เป็นพิเศษเราจะทำก่อน ของกลุ่มนี้นะคะ
ครับ กรุงไทย แบ่งการบริการยังไงบ้างครับเขานิดนึงครับ นิดเดียวนิดเดียว เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสูงเนินนะครับมาคอยดูแลการปฐม
37 ครับ37
ครับมีการคัดกรองอย่าง ครบถ้วนนะครับจาก
เอาเก้าอี้เจ้าที่ไปเลยนะครับเลย
เจ้าหน้าที่การกองปกครองของอำเภอสูงเนิน